ตอนไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะเราก็เห็นว่าคนจีนเนี่ยชอบอาหารไทย
ครับ อ่า
ชอบขนมไทยแล้วก็ผลไม้ไทย ค่ะเราก็เลยมีความคิดว่าเอออยากจะส่งออกสินค้าที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างเงี้ยค่ะไปต่างประเทศเป็น snack ready to eat โดยที่ตัวนี้เนี่ยคือเราพัฒนาจนมาเป็นข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบสูตรข้าวกล้องงอกค่ะคือนอกจากจะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่า นะ อืม อืม อ๋อ
รวมความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นผลไม้ข้าวกะทิอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างรวมอยู่ในหนึ่งหนึ่งคำแล้วเนี่ย
อืม อืม ฮะ
คนเปิดออกมาทานได้เลยง่ายแล้วด้วย
อ่า อ่าฮะ
สามสุดท้ายก็คือในหนึ่งหนึ่งคำอะค่ะ
ครับ
คุณจะสามารถทาน ความแบบเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติแล้วก็วัตถุดิบของไทยได้เลยก็มีส่งออกด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีวางตามจุดนักท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีขายออนไลน์ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
ตอนที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยคือเราบุกตลาดส่งออกเป็นหลักค่ะคราวนี้เนี่ยคือในช่วงโควิดอะค่ะคือมันก็เป็นจุดที่เอ่อคือการส่งออกเนี่ยก็เดินลำบากพอสมควรนะคะมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนช่วงนั้นเนี่ยเราก็กลับมาคิดว่าคือจะทำยังไงโดยที่คือเราอยากจะ
ครับ อ่าใช่
supply อาหารอะคือ
อ๋อครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตอนนั้นอะเราก็
อืม
ไม่ยอมแพ้คือเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่
อ่าฮะ
อันนี้เราก็ target ตลาดในประเทศด้วยก็เลยเป็นที่มาของอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
คือตรงไหนฮะที่เห็นอยู่นี่ฮะ
ค่ะก็อันนี้ช่วงโควิดเนี่ยเรามีพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะจะเป็นตัวสามเกลอพร้อมปรุงสูตรโบราณ
ฮะ อ๋อฮะ
ค่ะแล้วก็มีซอสเช่นซอสกะเพราสูตรโบราณนะคะซอสเปรี้ยวหวานค่ะ
อ่าฮะ ครับ อืมฮึ มันจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้โมเดลในการทำธุรกิจเราอาจจะต้องเปลี่ยนนิดหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
core ของไอเดียและคอนเซ็ปต์เนี่ยยังเหมือนเดิมคือ
อืม
การรวมเอกลักษณ์รสชาติไทย
ครับอืม
ดั้งเดิมไว้แล้วใช้ง่ายทานง่ายที่สุดด้วยโลกออนไลน์และ
อืม อืม อ่าฮะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เป็นครัวของโลกอะค่ะ
ครับ
คือเราคิดว่าเราเรา เราต้องผลักดันสิ่งนั้นด้วยนวัตกรรมเราสามารถนำสิ่งนี้ไปให้ถึงมือคนทั่วโลกได้
อืม อ่า ครับ
ค่ะหรือแม้ถึงแม้แต่คนไทยเองก็เหมือนกัน